ทุกคนสัญญากันไว้แล้วใช่ไหมครับขออันดับหนึ่งกันเลยนะ ไม่รู้ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่กันแล้วนะปั่นกันเข้าไปเลยครับเพราะจะมีโมเมนต์น่ารักเยอะมากเลยกับ Nestle Pure Life Fresh No Limit แล้วก็ Nestle Pure Life X ใช่แล้วเอาล่ะ เบื้องหลัง MV Behind the Scene พร้อมอยู่แล้วนะฮะถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย Behind the Scene.